ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง มิตรสัมพันธ์ไบโอเทค ทางเลือกเพื่อเกษตรที่ยั่งยืน เพิ่มผลผลิต ฟื้นฟูดิน ปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภค คุณกำลังเจอปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ ดินแข็ง ดินเสื่อมสภาพ พืชโตช้า ผลผลิตน้อย ใช้ปุ๋ยเคมีเยอะแต่ไม่คุ้มต้นทุน ขอแนะนำ ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง มิตรสัมพันธ์ไบโอเทค ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ 100% หมักด้วยจุลินทรีย์สูตรเฉพาะ ช่วยปรับโครงสร้างดินให้ร่วนซุย เพิ่มจุลินทรีย์ดีในดิน พืชโตไว รากแข็งแรง ผลผลิตเพิ่ม ลดการใช้ปุ๋ยเคมี ลดต้นทุนระยะยาว ปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง มิตรสัมพันธ์ไบโอเทค คือปุ๋ยที่ได้จากวัสดุธรรมชาติ เช่น ซากพืช หรือผลิตภัณฑ์พลอยได้จากการเกษตร ที่ผ่านกระบวนการหมักบ่ม หรือแปรสภาพให้ได้ธาตุอาหารพืช ในรูปที่พืชสามารถนำไปใช้ได้ และปลอดภัยต่อดิน สิ่งแวดล้อม และผู้บริโภค คุณลักษณะของปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง มิตรสัมพันธ์ไบโอเทค มีธาตุอาหารครบถ้วน มีธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองจุลธาตุ เช่น แคลเซียม แมกนีเซียม เหล็ก สังกะสี เป็นต้น ซึ่งช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์ ลดเชื้อโรค เมล็ดวัชพืช และกลิ่นเหม็น มีค่าความเป็นกรดด่างเหมาะสม อยู่ในช่วง 6.5 ถึง 7.5 ซึ่งเหมาะกับการเจริญเติบโตของพืช ไม่ปนเปื้อนโลหะหนัก ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและผู้บริโภค ประโยชน์ของปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง มิตรสัมพันธ์ไบโอเทค ปรับปรุงโครงสร้างของดินให้โปร่ง ร่วนซุย อุ้มน้ำได้ดี เพิ่มจุลินทรีย์และสิ่งมีชีวิตในดิน ลดการพึ่งพาปุ๋ยเคมี และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ปุ๋ย ช่วยให้พืชแข็งแรงต้านทานโรคได้ดี เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพมนุษย์ ซากพืช กากถั่วเหลือง จุลินทรีย์ย่อยสลาย เหมาะสำหรับพืชทุกชนิด ข้าว พืชผัก ผลไม้ พืชไร่ พืชสวน ไม้ดอก ไม้ประดับ มีทั้งแบบกระสอบและบรรจุถุงขนาดเล็ก ยินดีบริการส่งพี่น้องทั่วประเทศ